คลิปนี้จะเป็นการสปอยที่ไปที่มาของอี้ไหลเค่อซื่อนะคะ ซึ่งเขาจะมีภาคแยกออกมาเป็นของตัวเองนะ เป็นสปินออฟของ เรื่องผนึกเทพอีกทีหนึ่ง ก็ลองมาฟังสปอยกันดูนะคะว่าเรื่องราวที่ไปที่มาของเขามันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนอายุ 6 ขวบนะคะ ก็ ถูกพบว่ามีพลังธาตุแห่งแสงสว่าง ดังนั้นเขาก็เลยมุ่งเน้นฝึกไป ทางเวทแห่งแสงสว่างจนได้เป็นจอมเวทระดับ 6 ทั้งๆที่มีอายุเพียงแค่ 15 ปีนะคะ ก็ถูกมองว่าเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เป็นอัจฉริยะเลยนะ ตั้งแต่อายุยังน้อย นั้นเขาก็ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนของจักรวรรดิ แล้วก็ได้พบรักกับเจ้าหญิงที่นั่นนะคะ จนเมื่อพลังระดับพลังของเขาเนี่ยสูงถึง ขั้นระดับ 8 เขาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นไวท์เคาท์ ซึ่งไวท์เคาท์เนี่ยก็เป็นตำแหน่ง ฐานันดร ของขุนนางทางยุโรปนะคะ หลังจากได้แต่งตั้งเป็นขุนนางแล้วเนาะ เขาก็ ขอให้พ่อเนี่ยไปเจรจาสู่ขอเจ้าหญิงที่เขารักให้ โดยองค์จักรพรรดิก็ตอบตกลง แต่ว่าขอให้มั่นหมายเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแต่ง ต่อมาก็มีสันตะปาปาจากศาสนจักรนะคะ ได้เดินทางมาที่จักรวรรดิ แล้วก็เสนอตัวว่าอยากจะรับเขาให้เป็นผู้สืบทอด แต่ด้วยว่ากลัวเกรงบารมีของสันตะปาปากลัวว่าเขาจะขุ่นเคืองนะ เขาก็เลย ขอออกเดินทางเพื่อหาประสบการณ์ชีวิต เขาเดินทางเพื่อหาประสบการณ์เป็นเวลาถึง 2 ปีนะคะ และด้วยพรสวรรค์ที่เขามีเนี่ย ฝีมือเขาก็จึงก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากลับมาถึงจักรวรรดินะคะ เขาก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ การผจญภัยของเขากับคู่หมั้นนะคะ โดยคู่หมั้นของเขาเนี่ยก็สนใจทักษะพิเศษที่เขามีอย่างมากเลย เลยขอให้เขาช่วยสอน แต่ว่าเขากลัวเธอจะได้รับอันตราย อันนี้แอดมินเดานะว่าน่าจะเป็นเพราะคิดว่า ทักษะนี้อาจจะไม่เหมาะกับเธอ เขาก็เลยปฏิเสธไม่สอนให้นะ แล้วก็ในระหว่างที่เขากับคู่หมั้นนะคะกำลังออกเดทกันอยู่นะ จู่ๆก็มีกลุ่มชายชุดดำเนี่ยจำนวนมากเลย มาลุมปิดล้อมแล้วก็โจมตีใส่เขานะคะ ตัวเขาก็พยายามปกป้องคู่หมั้นอย่างสุดชีวิตเลย แต่ว่าในขณะที่เขาสู้อย่างเป็นเอาเป็นเอาตายเนี่ย จู่ๆคู่หมั้นก็หันกลับมา แล้วก็เอามีดสั้นอาบยาพิษเนี่ยแทงไปที่อกซ้ายของเขานะคะ แทงไปที่ตำแหน่งหัวใจเลย พอแทงได้สำเร็จปุ๊บ คู่หมั้นของเขาก็ใช้ คัมภีร์เวทหลบหนีไปทันที แต่ด้วยว่า หัวใจของเขานะคะดันไปอยู่ฝั่งขวาเขาก็จึงรอดตายมาได้ แต่การรอดตายเนี้ยเขาก็ยังบาดเจ็บสาหัสมากอยู่ดีเขาจึงต้องรักษาตัวนานถึง2 เดือน แต่พอรักษาตัวหายเนี่ยเขาเดินทางกลับมาที่จักรวรรดิ โอ้กลายเป็นว่าเขาถูกสั่งปลดจากตำแหน่งและยังถูกกล่าวหาว่าก่อกบฏอีกต่างหากเขาต้องการรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็จึงลอบเข้าไปในวัง แล้วก็ได้ค้นพบว่าเจ้าหญิงคู่หมั้นของเขาอะ ได้สมรู้ร่วมคิดกับลูกชายของสันตะปาปาใส่ร้ายเขา โดยมีเหตุผลหลักที่สำคัญนั้นก็คือ องค์จักรพรรดินะคะทรงหวาดระแวงหวาดกลัวต่อพลังและความสามารถของเขาที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อพระองค์ในอนาคต พระองค์ก็จึงร่วมมือกับศาสนจักรเพื่อกำจัดเขานะคะเมื่อเขารู้ความจริงด้วยความโกรธเขาก็จึงเข้าต่อสู้กับคู่หมั้นและลูกชายของสันตะปาปาแต่ว่าเขากลับถูกกับดักบางอย่างทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ยังสามารถหลบหนีออกไปได้ทันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขาหลบหนีออกไปได้นะคะทางจักรวรรดิก็สั่งประหาร คนทั้งตระกูลของเขาต่อหน้าคนทั้งเมืองเลย ซึ่งเขาเนี่ยทำได้แค่ มองดูคนทั้งครอบครัวเนี่ยถูกประหารโดยไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย และด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้นที่มี เขาก็เลยหมดสิ้นศรัทธาต่อแสงสว่างอย่างสิ้นเชิง โดยในระหว่างที่เขาหลบหนีนะคะเขาก็ได้รับมรดกเวทแห่งศาสตร์มืดโดยบังเอิญและด้วยพรสวรรค์ที่เขามี เขาจึงได้หลอมรวมพลัง ธาตุแห่งแสงสว่างและพลังแห่งศาสตร์มืดเข้าด้วยกันจากนั้นเขาก็ได้ซ่อนตัวซุ่มฝึกฝนพลังเวทแห่งศาสตร์มืดอย่างยากลำบากนานถึง10 ปี และเมื่อเขาฝึกฝนสำเร็จนะคะเขาก็ตั้งใจที่จะกลับไปแก้แค้น โดยในระหว่างทางที่เขากลับไปจักรวรรดินะคะเขาก็ได้สังหารผู้คนมากมายที่เขาพบเจอมาตลอดทางนะคะและเมื่อเขาเดินทางไปถึงเมืองหลวงของจักรวรรดินะคะ รอบๆตัวเขาก็เต็มไปด้วยกองทัพอันเดรสอยู่นับล้านตัว และแน่นอนว่าจักรวรรดิก็ถูกเขาใช้กองทัพอันเดรสทำลายจนย่อยยับไม่มีชิ้นดี แต่ทว่า อดีตคู่หมั้นของเขาและลูกชายสันตะปาปากลับหนีรอดไปได้ เพื่อที่จะกำจัดเขา สันตะปาปาจึงรวบรวมกองกำลังจากสองจักรวรรดิเข้าทำสงครามกับเขา และผลของสงครามเขาได้สังหารอดีตคู่หมั้นรวมถึงสันตะปาปา พร้อมกับลูกชายลงได้สำเร็จแต่ถึงกระนั้นกองทัพอันเดดของเขา กลับต้องพ่ายแพ้ในสงครามครั้งสุดท้ายอยู่ดี และในสงครามครั้งนี้ เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส อีกทั้งยังถูกคำสาปศักดิ์สิทธิ์ทรมานมานับพันปี และในที่สุด เขาก็พ่ายแพ้ต่อคำสาปศักดิ์สิทธิ์ และหลับไหลไปตลอดกาล ถ้าจะให้เดานะคะ แอดมินคิดว่าในส่วนของ movie ภาค spin-off นะคะ ที่เขาจะทำเป็นแอนิเมชันน่ะ น่าจะทำจบ แค่ถึงตรงหลับไหลไปตลอดกาลนี่แหละค่ะ ต่อไปจะเป็นการสปอย กล่าวถึงภาคหลักนะคะ ก็คือเรื่องผนึกเทพนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยหลับไหล มาประมาณ น่าจะพันกว่าปีนะ อยู่บนหอคอยศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทีนี้ นางเอกเรื่องผนึกเทพอะค่ะ เขาต้องการจะชุบชีวิตพระเอก เขาก็เลย ฝ่าด่านทดสอบของหอคอยศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปบนยอดสุด และนางเอกก็จะไปเจอกับ เขาที่อยู่บนยอดหอคอยศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ นางเอกก็ขอให้เขาเนี่ยช่วยชุบชีวิตพระเอกให้ เขาก็เลยบอกนางเอกว่า ถ้าเจ้าอยากจะชุบชีวิตเขาให้ฟื้นขึ้นมาเนี่ย เจ้าก็ต้องสละหัวใจของตัวเอง พอนางเอกได้ยินแบบนั้นนางเอกนะคะ ก็ควักหัวใจตัวเองออกมาทันทีเลย โดยที่ไม่มีความลังเลใดๆอยู่เลย เมื่อเขาเห็น นางเอกเนี่ยเสียสละขนาดเนี้ย โดยไม่มีความลังเล เขาก็เกิดความซาบซึ้งใจที่นางเอกอะ ยอมเสียสละเพื่อความรัก ขนาดนี้ เขาก็เลยปล่อยวางความแค้นและอคติที่มีในอดีตจนหมดสิ้นไปเลย เมื่อเขาปล่อยวางความแค้นและอคติที่มีในอดีตนะคะ เขาก็ได้บรรลุสัจธรรม ของบุตรแห่งแสงสว่างที่ว่า มนุษย์ หาได้มีเพียงจิตใจที่สกปรกโสมมเท่านั้น เมื่อเขาปล่อยวางได้อย่างสิ้นเชิงแล้ว เขาก็ตัดสินใจให้นางเอกเป็นผู้สืบทอดของเขานะคะ โดยการถ่ายทอดปราณแห่งความตายอันบริสุทธิ์ที่เขา เฝ้าบ่มเพาะมานับพันปีแก่นางเอก จากนั้นก็ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสว่างที่เขามีนะคะ ไปหล่อหลอมหัวใจแห่งนิรันดร์เพื่อช่วยฟื้นคืนชีพให้กับพระเอก เมื่อทำการฟื้นคืนชีพให้กับพระเอกแล้วนะคะ เขาก็ได้มอบหอคอยศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้กับนางเอก จากนั้นเขาก็ใช้พลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะคะ ในการชำระล้างหอคอยศักดิ์สิทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง ในขณะที่เขาชำระล้างหอคอยศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ ร่างของเขาก็ค่อยๆสลายหายไป ท่ามกลางแสงศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังชำระล้างหอคอยนะคะ แต่ด้วยว่าพลังที่เขามีเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเกินไปเนาะ ในช่วงเวลาที่จิตเขากำลังจะดับสูญนะคะ ก็ได้มีเสี้ยววิญญาณส่วนหนึ่งนะคะ หลุดเข้าไปในมิติพิเศษข้ามภพมายังดินแดนโต้หลัวนะคะ เสี้ยววิญญาณที่ว่าเนี่ยก็ได้ไปพบกับห้วยอีห้าว และได้ถูกพลังงานในห้วงจิตของอีห้าวดูดกลืนเข้าไปนะคะ และหลับไหลอยู่ในห้วงจิตของอีห้าวอย่างเงียบๆ